วันนี้หมอป้าจะมาทำปากกะเพราค่ะ กลัวกระเด็นใส่ตา มาเด็ดใบกะเพรากันนะครับ
นั่นเย็นของเขา
แล้วจะกินได้ไหมพริกเยอะแยะอย่างเงี้ย
ไหนอ่ะ
นี่
ไม่มีอะไรให้เด็ดเลย
นี่ไงใบกะเพรานี่ไง เอานะ
เฮ้ย
ไปช่วยกันเด็ดช่วยกันเด็ด
แย่งกัน
มาแล้วมันบอกเขามาแล้ว อุ้ย โอเค
ทำอะไรอ่ะ
พริกฉุน
อันนี้ทำอะไรพี่แจงมายุ่ง
เอาเก็บกระใบออกเก็บใบออกตะก้านทิ้งตะก้านทิ้ง
ไม่ออก
ทุกคนดูนี่นะ
เดี๋ยวกำลังคั่วพริกก่อนกำลังคั่วพริกก่อน เดี๋ยวไม่แซ่บ
นี่อุปกรณ์ก็จะมี น้ำมันเสร็จแล้วน้ำมันองุ่น
เฮ้ยเห็นไหนอ่ะไม่ดี
จาน รสดี
ดี ไม่ดีเลย
พริก แล้วก็ ผงชูรส แล้วก็พริกไทยแล้วก็อะไร
น้ำไอ
น้ำปลาแล้วก็ อะไรไม่รู้อะ แล้วก็หมู
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วซีอิ๊ว
ซีอิ๊ว
อันนี้คือใบกะเพรา
อันนี้มันข้าว
เสร็จ
ข้าวบุเบะ
เรียบ อะไร
อะไรครับ
มาดูกันว่าฝีมือป้าป๊าจะอร่อยไหม
โอ้อร่อยอร่อย
เดี๋ยวเอาหมูใส่นะ
อืม
ผสมด้วยไก่ด้วย
โอ
พอแล้วมั้ง
้ย
ลาปาก
เราจะกินได้ไหมเนี่ยเผ็ด
มันกินได้
ทำเยอะขนาดนี้แล้วใครจะกิน นี่ไงคนด้านหลังเรากิน
นั่นไง นะดูชวน
อย่าเคาะเดี๋ยวมันกระเด็นใส่ปากตาฉัน
มันก็เดี๋ยวมันไม่ค้า
ออกจากน้ำขวดไป
โอ้โหเราคิดอยู่
เลย
มันแห้งไง
เดี๋ยวเราเตรียมโรยใบกะเพราเลยนะครับ
ไหน น้ำมันก็
เดี๋ยวเราเตรีย
น้ำนู่นไงน้ำในครัว ใส่แก้วมาโอ้น้ำ
มด้วยรสดีในโอ่งเลยเหรอเราจะเตรียมด้วยรสดี
เฮ้ย
วันนี้จะใส่พริก้
ต มผัดแกง
ซอส
กะเพราเลยไหม
ทอดหอมอร่อย
นะ ใจเย็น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  อันนี้กำลังใส่น้ำมันหอยอยู่นะ
นี่คือ น้ำมันหอย
ใช่ น้ำมันหอยนะคะ
ก็
อันนี้ก็ใส่
อันนี้ก็คือน้ำปลา
ซอสเค็ม
น้ำมันหอยจิ๋ว
อันนี้ใส่รสดีหน่อยนึงี
รสด เอา เรามาทำไมนี้ ใส่ตรงนู้นและอันนี้มาทำไม
เตรียมมาก่อนไง
เทใส่นี้ได้ไหมเทเลยนะเดี๋ยวมันหมดก่อน
โอ้ โอ้
นี่นะคะนี่สอน
ไปเอาน้ำประปามาบ้าง
ชูชีวิตมาก
น้ำถัง
คนเทใส่ให้หมดเลยนะ
ไฟไม่ทันใจ
อุ้ย
หมูแก๊ส
เรามารอใส่นะคะเมื่อไหร่จะได้ใส่
เดี๋ยวก่อนให้นี่มันสุกก่อนไง ให้หมูสุกก่อน
เฮ้ย
เมื่อไหร่จะสุก
เร่งไฟก็เร่งไม่ได้
นี่เราแม่หนูเอารสดีใส่ให้
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวมันจะเบิดก่อน
ไม่มีอะไรจะทำแล้วเขายังไม่ให้ใส่ใบกะเพราเลย
เดี๋ยวให้มันสุกก่อนนี่มันยังไม่สุกเลย
รสดีหมดแล้วก็ทิ้งไปเลย
เมื่อ
เออ
ทิ้งไปแล้ว
ไหร่จะสุก
ทิ้งไปเลย
ยึดอยู่แล้วนี่กำลัง
เว้ยเมื่อไหร่จะได้ทำเนี่ย
ที่เนี่ย รีบทำไฟมันยังไม่แดงเลยป่ะมันต้องให้ไฟเป็นแดงมันจะร้อนหรือเปล่า
โมเยอะเร็วๆโมเยอะ
ทำไปเถอะ เดี๋ยวหมูมันไหม้หมด
เจ้า
ไม่ไหม้หรอกไฟมันยังดำทานยังดำเลย เนี่ยแล้วหมูมันยังไม่สุกมันสุกช้าเห็นป่ะ ถ้าไฟมันแรงมันสุกเร็วมันไม่เหมือน
โอ้ยนี่ก็พอแล้วไง
สุกช้าแล้วมันจะได้กินไหม
เตาแก๊ส
คนเราเขารอใส่กะเพราอยู่นะเมื่อไหร่หมู
ที่เหลือมันรอจนข้าวแห้ง
ตกใจหมูมันไม่เต็มใจให้เราทำ
ไปซ้ำ เจ๊โอ้โหนั่นนั่น
มันเดือดไม่ฟู่เลยประธานมันไม่แดง พอดีพอเราผัดเสร็จก็พอดีทาน จากดำก็เป็นทานแดง
เอานี่ไง ยังไม่ได้ใส่ใบกะเพรา
นี่หนูจะเป็นแม่ครัวในน้ำ
เดี๋ยว
เออใช่ ไม่ขาไม่ขา
อะไร เปิดร้านไข่เจียวในน้ำ
รอก่อน รอสักครู่
ใส่เลยไหม เมื่อไหร่จะได้ใส่
ของแซ่บต้องใจเย็นๆ
ไม่ต้องมาถามหนูถามด้านหลัง
เดี๋ยวใบกะเพราปั๊มเดี๋ยวต้องกิน
อุ้ยตกใจหมด
เดี๋ยวให้มันสุกก่อนยังร้อนอยู่ยังไม่ร้อน
หนูแม่ครัวร้านไข่